Schöne Güggel. ไก่โต้งค่ะ บริเวณบ้าน สามตัวนี้สงสัยจะเป็นพี่น้องค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกัน เขาจะไปด้วยกันทุกครั้งเนี่ย Wunderschön, gell? Ich glaube, Bruder sind Bruder. Groß, jung und Junge. Immer gut, immer zusammenlaufen, nie allein. So lässig. Has กระต่ายหลุดมาจากไหนคะเนี่ย ข้างๆบ้านนะคะ อันนี้ นี่เข้ามาหา ฮัลโหล ฮัลโหลชาจีนะ นี่หลุดละลูกฮะ นี่ อุ๊ยไม่กลัวสงสัยกระต่ายที่เขาเลี้ยงค่ะ ฮัลโหลมานี่ลูก มานี่มา เอาไปไหนอะ <laughs> ตรงนี้มีอะไรแปลกๆให้ได้เจอจ้ะ กระต่ายก็เจอนกก็เยอะจักจั่นก็เยอะนะคะแถวนี้ แต่ว่าต้นไม้ค่อนข้างจะสูง อย่างเช่นตรงเนี้ยเป็นรั้วของเขาเนาะ นี่จ้ะ เราก็ไม่เข้าไปมันเข้ายากนะจะไปจับจักจั่นก็เลย <laughs> นี่จ้ะ กระรอกไม่รู้กระรอกอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่มาก นี่ ข้างหลังนู้นก็เขาค่ะ แต่ไม่น่าจะมีทางขึ้นไปนั่น บรรยากาศถือว่าโอเคเลยค่ะเงียบใช้ได้เลยแหละใช้ได้เลย นานแล้วไม่เคยเจอแบบนี้นะถึงตอนนี้นะคะถึงตอนนี้นะคะก็อยากให้เป็นแบบนี้ตลอดไปเนาะทั้งเพื่อนบ้านเราเอ่ย ค่ะ นี่ก็ถ่ายติดๆที่วิมลอยู่นะคะแต่วิมลจะไม่ขอถ่ายในบ้านนะคะเพื่อนๆขอเป็นส่วนตัวหน่อยค่ะ เนาะ ดูเป็นธรรมชาติมากจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่พี่น้องจ๋า นี่ ก็จะมีอยู่ไก่3ตัวเดี๋ยวจะเห็นนะคะจะมีอยู่ไก่3ตัวไก่โต้งเนาะ3ตัวพี่น้องเข้าไปนะเขาจะไปด้วยกันน่ารักมากนะคะสวยๆ นี่ แถวๆนี้รู้สึกว่าเขาก็ จะมีสวนอยู่ด้วยนะคะเขาจะทำสวนเนาะ โชคดีข้างหน้านี่ก็ยังไม่สร้างบ้าน นี่ก็ถือว่าได้พื้นที่สีเขียวข้างหน้า หน้าบ้าน แล้วก็ตรงนั้นค่ะ พื้นที่สีเขียว ส่วนตรงหลังพุ่มสีเขียวนี่ก็ วิมลก็จะ ทำเป็นสวนน้อยๆค่ะ ก็เอาไว้แค่ปลูก ผักพอกินเนาะจ้ะ นี่ ก็ ดูสิ คอยดูเวลาเขาออกผลมาว่าจะเป็นอะไรบ้างนะคะเพิ่งปลูกไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นมะเขือพวงหรือเปล่า นี่จ้ะ นี่ กะเพราก็มาเหน็บไว้ นี่จ้ะ กะเพราเอ่ยอะไรเอ่ยข่าเอ่ย เสียบๆไว้งั้นแหละค่ะถ้าก็ขึ้นก็ดีเนาะถ้าไม่ขึ้นเดี๋ยวเราก็มาปักใหม่ เพราะบ้านเราบ้านเมืองเราอากาศร้อน ไม่ขึ้นวันนี้ก็ต้องขึ้นวันหน้าเนาะ <laughs> เนาะ นี่ปักๆเดี๋ยวก็ขึ้นค่ะ นี่ก็คือ โหระพา และนั่นก็คือต้นพริกต้นมะละกอ ต้นมะละกอที่น้องแมวให้นั่น เดี๋ยวจะโรยเม็ดมะเขือ โรยเอาไว้ นี่จ้ะ ตรงไหนมีดินก็คือปลูกหมดเดี๋ยวจะซื้อกระถางด้วยมาปลูก นี่จ้ะ โดนมาอีกแล้ว ระวังรถนะเจ้ากระต่ายน้อย เอากระดึบ <laughs> กระดึบกระดึบฮะ ไอ้ไงฮะ กระดึบกระดึบ มา นี่ ฮะนี่เอ้าไปไหนอีกแล้ว เอ้า <laughs> กระดึบกระดึบกระดึบ ไง น่ารักมากเลย ข้างหน้านะคะเลี้ยงหมา ใครเข้าออกก็คือต้องเกรงหน่อยนะคะ พี่หมาเป็นบอสค่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักค่ะดูสิคะธรรมชาติ กระต่าย <laughs> กระต่ายป่า <laughs> ผีเสื้อ สวยมากค่ะสองตัว Wunderschön Butterfly Look at my so schön ว้าว.